Safe House Reality Live Show นะครับ ของหนุ่มๆ GMMTV ซีซั่นนี้กลับมาพร้อมกับความสนุกแน่นอนนะครับผม
กับทีม Red Ball Secret นะครับ อุ๊ย ใครนะ แต่ไลฟ์สดตลอดทั้ง 7 วันนะครับ สวัสดีครับ ผมเอิร์ธครับ
สวัสดีครับผมเมย์ครับ
ให้เด็กมันเล่นไปก่อน อะไร
อ๋อ เป่าเล็บเป่าเล็บ
โอเค ของเราเน้นทำจานแตก
ไม่ใช่ วันนี้เราก็ดีใจเนอะเหมือนได้กลับมาสู่บ้านเก่า
อื
บ้านที่อบอุ่นของพวกเรานะครับดีใจมาก
ม อ่ะครับผม
ๆ เลยครับ
ดีใจ
ก็ดีใจ
ถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยจากซีซั่น1ไป เพราะว่าจบไลฟ์เสร็จก็ไม่ได้นอน NEO ก็ชวนคุยตลอดทั้งคืน กว่าจะได้นอนก็ตี 3 ตี 4
คือดีใจมากนะที่ครั้งนี้เราได้กลับไป Safe House เพราะว่า
อืม
Safe House เหมือนเป็นการกำเนิดของเราในรูปแบบของรายการนะเอาจริงไหม
กำเนิดอะไร โอ้หัวถึงหมอนก็หลับแล้วอ่ะ
เออหัวถึงหมอนก็หลับแล้วแต่พี่เอิร์ธอะเขาจะเป็นสายแบบว่าเที่ยวกลางคืนนิดนึงเขาเป็นสายเที่ยวกลางคืนเขาเป็นมนุษย์ห้องราตรีเวลาปิดไลน์แล้วเขาจะไม่นอนเขาจะไปอยู่กับนีโอกับพี่กันกับทุกคนที่ชอบนอนดึกๆอะไรเงี้ยผมก็คือปิดไลน์ปุ๊บผมขึ้นนอนเลย
<laughs> ท่องราตรีท่องราตรี <laughs>
ไม่ใช่เพราะเราเป็นคนแบบว่าต้องนอนอะถ้าไม่ได้นอนจะปวดหัวก็เลยต้องคนอื่นเขาไปเฮฮาปาร์ตี้กันเราก็นอนเลย
เออ อืม
ผมสร้างตำนานเกาะขอบสระแล้วทุกวันนี้มันยังเป็นมีมอยู่ใน Twitter อยู่เลย แต่ว่าตอนที่เราอยู่ Safe House เราสลัดทุกอย่างของการแบบว่า <laughs> แบบความเป็นศิลปินหรือความอะไรทุกอย่างอะซึ่งอันนั้นคือเราใช้ชีวิตอยู่กับพี่ๆน้องๆกับเพื่อนๆที่เราใช้ในชีวิตแบบประจำวันจริงๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ก็ดีใจที่ทุกคนได้แบบได้เห็นตัวตนของเราในมุมนั้นครับ
อือฮึที่เห็นผมบ้าๆบอๆในบ้านนะอาจจะเป็นแค่มุมหนึ่งเศษเสี้ยว
มันเป็นมุมนึงของเราเนาะ
ใช่เศษเสี้ยวในชีวิตหนึ่งที่ผมแบบอาจจะเคยเป็นแต่อันนั้นอะเอาออกมาเยอะเกินไปหน่อยอะไร
คุณเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่นะ
ไม่นะเหรอโอเค
ออกมาเยอะเกินไปหน่อยแต่ว่าซีซั่นเนี้ยผมรู้สึกว่าต้อง keep บ้างแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวต้องคอยดู
รอดูนะรอดูเลย
<laughs> อยากร่อนจาน
ฉันอยากทำกับข้าวฉันอยาก
ทำกับข้าว
มีเมนูอร่อยๆกินทุกวันทุกวัน
เออก็ด้วยเพราะว่าการไปอยู่ใน safe house อะผมรู้สึกว่าทุกๆวันมันสีสันคือเกิดจากการทำอาหาร
รอบแล้วขึ้นมา 4-5 โลรอบนี้เรามารอดูกันนะ
ใช่ ผม 100%
หรอ ผม
ผมเป็นคนที่แยบยลมากๆกับการเก็บความลับ
ไม่เก่งอ่ะความชอบโป๊อ่ะ
เหรอ อืมอ่ะคุณไม่เก่งแต่ผมเก่งเรามาดูกันว่าใครจะโป๊ะก่อนใครนะฮะ
คนที่ผมกลับรู้สึกว่าน่าจะ take care ดีที่สุดอ่ะกลับเป็นนีโออ่ะ
คืออะไร อืมคุณไม่เคยอยู่บ้านเดียวกับเขาไง
ไม่อย่าไปว่าน้อง
จริงๆแล้วอ่ะ <laughs> อ๋ออาจจะเป็นช่วงที่ผมไม่ค่อยอยู่ทำงานบ่อยไงแล้วแบบไม่ค่อยได้เจอเขาเงี้ยอาจจะไม่ค่อยกล้าทำ
I know อ่ะ หุยแต่น้องอาจจะเป็นสายแบบ take care ดูแลซื้อขนมนมเนยมาให้ก็ได้นะ feel นั้น
feel นั้น feel นั้น feel แบบว่าเราแบบเราไม่คิดว่าเขาจะทำแต่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย
พี่ออฟแหละเออพี่ออฟน่าจะเป็นสายปั่น
ออฟ เออผมว่าพี่ออฟน่าจะสายปั่น
แต่ว่าสมมติยุงกัด
เออ โอ้ตบอันนี้ตบ
อ๋อไม่ใช่
ก็ใครที่ได้เอิร์ธเป็น Best Bro Secret นะครับบอกเลยว่าต้องโชคดีแน่ๆโชคดีจริงๆแบบโชคดีที่แบบว่าไม่สามารถหาใครที่แบบว่าเป็นแบบนี้อีกแล้ว
อืม
ต้องรอนะ
ก็นั่นแหละนะครับถ้าเกิดได้ผมเนี่ยเป็น Best Bro Secret เนี่ยผมก็จะทำให้คุณนะครับมีเสียงหัวเราะนะครับไม่ใช่ว่าผมเล่นมุกหรอกจะทำให้คุณขำผมครับ
อือฮึ อ๋อเหรอ
อืมได้ไหม
อืม ได้นะ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ
โอเค
ในกระเป๋า
กระเป๋าอะไร
ต้องขอไปเลือกเองบอกไม่ได้พูดตรงนี้ไม่ได้ฮะ
โอ้ยผมยังไม่ได้คิดเลยอะเพราะว่าผมรู้สึกว่าน่าจะไม่ชนะ
แต่ก็ดูทรงก็รู้สึกเหมือนกันว่าไม่ชนะหรอก
<laughs> ยังไม่ได้คิดเลยอะ
ฝากติดตาม Safe House บ้านลับจับไลฟ์ซีซั่น3ด้วยนะครับ Best Bro Secret ส่องกันทั้งวันส่องกันทั้งคืนทั้งบ้านทั้ง 5 คู่เลยครับผม
ตลอด 7 วันทาง Facebook นะครับ และ YouTube GMMTV ฮะ เริ่ม 21 มีนาคมนี้นะครับ 6 โมงเย็นแล้วเจอกัน bro
ใครจะเป็น Best Blow Secret ของใคร ติดตามได้ใน Safe House บ้านลับลับจับไลฟ์ซีซั่น3 Best Blow Secret เริ่มไลฟ์ 21 มีนาคมนี้ทาง Facebook และ YouTube GMMTV